ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทดลองทำน้ำยาทาเล็บเนื้อแมทกันค่ะ เราได้สูตรมาจากคลิปใน YouTube เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูค่ะว่าจะ work ไหม ซึ่งวิธีการทำนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนน้ำยาทาเล็บสีมันวาวให้กลายเป็นสีเนื้อแมทที่เป็นสีด้านๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันก่อนค่ะ เราจะต้องมีน้ำยาทาเล็บ น้ำยาล้างเล็บ แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็เราจะใช้กระดาษหรือว่าพลาสติกก็ได้นะคะ สัก1แผ่นสำหรับผสมสี ซึ่งไอเดียในการทำนี้นะคะ ก็เกิดจากบางทีน้ำยาทาเล็บที่เราซื้อมาเก็บไว้นะคะ มันมักจะแห้ง ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ค่ะ แห้งจนขนแปรงหลุดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมา ทำการทดลองของเราในวันนี้เลยนะคะ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าผลการทดลองนี้จะออกมาเป็นยังไง แต่ก็เดี๋ยวจะลองทำดูค่ะ คุณผู้ชมลองทำตามดูก็ได้นะคะ ลองดูวิธีการทำของเรา แล้วก็ลองทดลองทำตามดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ได้ผลยังไงก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ อย่างเรานี่เราก็ดูใน YouTube เห็นเขาทำแล้วมันสวยดี ก็เดี๋ยวลองทำตามกันดูค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากหยดน้ำยาทาเล็บ อย่างเช่นขวดนี้นะคะ เราเป็นน้ำยาทาเล็บสี น้ำเงิน ก็จะเป็นสีแบบที่เป็นสีมันวาวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นสีเนื้อแมท เราก็จะเริ่มจากหยดน้ำยาทาเล็บสักประมาณ 2-3 หยดนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เอาสักพอประมาณนะคะ ทดลองทำก่อน แล้วก็เตรียมแป้งอเนกประสงค์เอาไว้สักประมาณ 1 ช้อนชา หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำยาทาเล็บแล้วแป้งเข้ากัน ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมจนเข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำยาทาเล็บก็กลายเป็นเนื้อแมทด้านๆ ดูแล้วก็ออกจะแห้งๆนะคะ เราลองเขี่ยดูนะคะ เราจะ ค่อยๆเกลี่ยแป้งส่วนเกินออกนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้เนื้อมันจะด้านๆแห้งๆ เราก็จะเติมน้ำยาล้างเล็บเนี่ยแหละค่ะ ใส่เข้าไปสักประมาณ 1-2 หยด แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราก็จะคนจนน้ำยาทาเล็บเหลวนะคะ พอเหลวแล้วเราก็จะมานำมาทาเล็บค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ จากการทดลองของเรา เราทาเล็บแล้ว แล้วเราก็ทิ้งเอาไว้จนกว่าจะสีจะแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราลองเอานิ้วจับดูค่ะ สีมันหลุดออกมา เลยไม่มั่นใจว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงคุณผู้ชมลองทำตามได้ ได้ผลยังไงก็มาแชร์กันได้ค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ